สวัสดีครับพบกับ ToeyChannel ช่องของเต้ยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 ตุลานะครับเราไปรับเจ้า AE101 ที่พุทธมณฑลสาย 2 กันครับ โอเคก็เดี๋ยวเอามอไซค์ไปนะครับ ให้ต้าขับไปส่งนะ โอเค 9:20 นะครับไปเดินทางไปรับรถกัน ครับผมต้องติดต่อยังไงผมอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับมารับรถ
อ๋อครับ
ต้องบอกเขาว่าอะไรเอ่ย
บ้านเลขที่
โอเค
110
ถึงรถแล้วนะครับสภาพดีอันนี้น้อยมากนะที่จะเจอนะฮะ รถประมาณเนี่ยครับเนี่ย หม้อน้ำไม่มีสนิมเลยนะฮะ นี่ดูรถดูหม้อน้ำนะระบบระบายความร้อนครับดูหลักๆนะแล้วก็ ใช้น้ำยาหม้อน้ำโตโยต้านะครับโตโยต้าจะใช้สีแดงสีชมพูนะฮะที่ดูกันเนาะ เบนซ์จะใช้สีฟ้าเนาะ นี่ใช้น้ำยาหม้อน้ำโตโยต้าพัดลมสวยนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูเลยนะนี่ครับ บางคนชอบไปชักก้านดูต้าเปิดให้หน่อยดิอ่ะมือไม่ดีเลย บางคนจะมัวแต่ชักก้านดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามีไอไหมแต่จริงๆต้องดูจริงๆอ่ะคือฝาน้ำมันเครื่องนะฮะ เพราะว่าถ้ามีอะไรเนี่ยปะปนในน้ำมันเครื่องนะตัวเนี่ยจะอยู่บนสุดนะฮะทุกอย่างเนี่ย ถ้ามันเป็นไอขึ้นมานะถ้ามันมีน้ำหรือมีอะไรเข้านะครับ ไอความร้อนเนี่ยมันจะอัดให้มันมาอยู่ตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นคราบสีขาวสีเทาหรือถ้าชาร์ปละลายเนี่ยมันจะก็อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะอันนี้ต้องเปิดดูเสมอนะฮะ โอเคสภาพรถนะครับก็ริ้วรอยสีนะครับอันนี้ต้องเก็บใหม่หมดนะ พวกนี้นะแต่ว่า ตัวถังยังดีนะครับ เคาะออกทำสีใหม่ได้นะ นี่อันนี้ผมชอบมากเลยแต่ไม่รู้จะหาสติกเกอร์ได้ไหมต้าช่วยหาสติกเกอร์ตัวนี้หน่อยดิ
คำว่า
กระจกมองข้างเนี่ย มันไม่มีคำอะไรหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างเงี้ยหรือเราซื้อมาตัดเองได้วะ
เขาทำสีมาไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่อันนี้เป็นสติกเกอร์ เนี่ยมันดู TRD ดิแต่ว่ามันดูเรียบๆดิ
อ่า แต่ว่ามันจะไปแล้วนะ <laughs> มันต้องเอากาวมาหยอดเอาอะไรมาหยอดให้มันแบบไอ้นี่ไง
ครับ ภายในสวยนะครับสภาพดี ภายใน ใช้ได้เลย ครับ นี่ผมซื้อเพราะลิ้นนี่เลยนะ หางเนี่ยฮะ ผมว่ามันสวยดีนะ
พี่เก็บเนี่ย
มันดูหยุ่นดี เก็บสีออกมาสวยแน่นอนคันนี้ แล้วก็หนักสุดอันนี้น่าจะ ไม่รู้เปิดชนหรือมอไซค์ชนนะฮะ เนี่ยพอมันลอกมันเป็นสนิมอย่างเงี้ยครับ คิ้วตัวนี้ ไปดูมาแล้วไอคิ้วตัวนี้มันเป็นแค่ยางแล้วก็แปะ 3M ข้างใน ไม่ยาก โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอ พ่อน้องเข้ามาแล้วเดี๋ยวเคลียร์เอกสารนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเอารถกลับ หาที่นั่งเล่นก่อน
มันก็ต้องมีทำโน่นทำนี่มาหาความสะอาด
ครับ
แต่หน้าเขาขับเดี๋ยวก็
<laughs>
หาน้ำมันเครื่องนู่นใส่
นี่วอร์มรถนะฮะ เราความร้อนขึ้นนิดนึงนะ นี่ดูรถฟิตไม่ฟิตดูง่ายๆนะฮะ ผมปิดแอร์อยู่นะ ถ้าเปิดแอร์รอบต้องไม่ตกนะครับ เปิดแอร์ เห็นไหมครับ รอบจะสวิงนิดนึงขึ้นนะ ดึงรอบเอาแอร์นะฮะ แต่ว่ารอบจะไม่ตกนะ อ่ะ อันนี้เครื่องฟิตมาก โอเคครับ ตอนนี้ก็ขับออกมาจาก บ้านเจ้าของแล้วนะครับ ไป เครื่องนิ่มอยู่นะครับ แต่ว่าหัดเลียคลัตช์อยู่นะ โอเคผมขับออก โอเค เดี๋ยวปิดเสียงไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลิขสิทธิ์ ไปครับ ลุยกัน เมื่อกี้ใส่เกียร์ <laughs> ผิดไปทีนึงนะลืมเหยียบคลัตช์อันนี้เดี๋ยวต้องเรียนรู้เรื่องคลัตช์รถใหม่เลยนะฮะ ไป ลุย ขับดีมากนะครับรถ AE101 ศูนย์ตรงรถขับดีแอร์เย็นนะครับ จะต้องไปยังไงเนี่ยต้องไปซ้ายก่อนนะ นี่ครับ feeling นะฮะ รถขับดีนะฮะ แอร์เย็นเลยแหละโอ้ยเดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ขับดีเลย นะครับ เยี่ยมเลย เป็นไปดั่งที่หวังนะฮะ มันก็จะมีพวกระบบไฟฟ้า detail ที่มัน เกินกว่านี่นิดนึงครับแต่ต้องหาวิธีแก้ไขนะ กระจกมองข้างเนี่ยครับ แต่กระจกมองข้างไม่ใช่เรื่องใหญ่นะฮะ เพราะว่าขับคนเดียวอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ค่อยได้ปรับได้อะไรอยู่แล้ว ยางเอยอะไรเอยยังใช้ได้นะครับ ช่วงล่างยังดีเลย มันเป็นช่วงล่างอิสระ4ล้อนะครับ มันเลยซับแรงกระแทกได้ดีเลยแหละ เกียร์นิ่มคลัตช์ดีนะครับ เยี่ยมเลย นี่ เครื่องเสียงดังด้วยนะฮะ กระจกอันนี้ลงไม่ได้นะนี่เดี๋ยวปรับลงนะ เอาได้แล้ว ใช้ได้ เดี๋ยวผมพาดูรอบคัน นี่ center lock ใช้ได้นะ <laughs> ยังไงรถ 25,000 ครับ <laughs> วิทยุอะไรใช้ได้หมดนะแอร์เย็นนะ นอกจากเดี๋ยวไฟหน้าเปลี่ยนใหม่แล้ว แล้วก็แผลใหญ่ๆตรงนี้ เดี๋ยวรถกลับมาถึงหอพักแล้วเมื่อกี้ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมากนะครับเพราะว่าอยู่บ้านเจ้าของเก่าก็นะเขาก็มีอะไรเอาวอยรถอยู่นะนี่เดี๋ยวมาดูรอบคัน ผมชอบทรงมากนะ นี่ทุกคนดูเบาะอะไรเดี๋ยวต้องให้แม่ย่านางนั่งรถก่อนนะฮะไหนแม่ย่านางลองไปนั่งสิเราขึ้นไปนั่งแล้วถ่ายข้างในถ่ายเครื่องเสียงลองนั่งดู ชอบไหม นี่แม่ย่านางนั่งแล้ว ตำแหน่งใหม่แม่ย่านาง เป็นไง ไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่ดูที่วางแก้วอยู่ดูอะไรนี่นะ แล้วก็ต้องนี่ครับ ต้องคอยพกนี่นะ พกแผ่นซีดี <laughs> อันนี้อีกแผ่นนึงนะฮะต้องคอยพกแผ่นซีดีเปิดเพลงนะ ต้องอย่างนี้ เดี๋ยวดูเลดรูมนะครับ นี่ดูเลดรูมหลังนะ หลังเนี่ยคือ ด้านหลังเนี่ยคือเมื่อก่อนนะครับเขาทำรถแท็กซี่กันเดี๋ยวผมลองนั่งดูผมสูง180นะ นี่ลองนั่ง นี่ นั่งสบายครับข้างหลังอ๋อนี่ไฟติดด้วยนะเขาแบบ เป็นไงว้าวล่ะไฟติดด้วย <laughs> เขาเปิดประตูเนี่ยไฟจะเปิดปิดอัตโนมัติครับปิดได้ โอ้ นี่ ภายในสะอาดมาก นะฮะ นี่รอบคันนะเก็บสีใหม่หมดนะฮะ แตก อันนี้ไปหมดละ เป็นไงสภาพรถ หมดเลย ครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวรอ ป้าขับรถกลับมาฮะแล้วเดี๋ยวก็ผมเอารถไปจอดเตรียมไปอู่สีนะครับแล้วก็เดี๋ยว เก็บสีเสร็จทั้งคันแล้วก็ของแต่งทยอยมาส่งอยู่นะ อันนี้คือbefore แล้วกันนะครับให้ดูสภาพรอบคันนะว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยว after หลังจากเก็บเสร็จนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ โอเค สำหรับเจ้า AE101 รถคันใหม่ของผมนะครับ ผมให้ชื่อเขาว่าเจ้าเถ้านะ เถ้าเนี่ยหมายถึง2อย่างนะครับหนึ่งก็คือเหมือนเถ้าก็คือคนที่อายุเยอะนะเพราะว่าผมเกิดปี 1997 นะครับส่วนคันนี้เขาปี 1994 นะเขาเป็นพี่ผม3ปีก็เท่ากับว่าตอนนี้ผม 28ไอ้นี่อายุ 31 ปีนะ ก็เหมือนเถ้าก็คืออายุเยอะกว่าผมอีกอย่างหนึ่งเขาเป็นสีเทานะครับเถ้าเทาเนาะดังนั้นเจ้าที่ชื่อ พี่เท่าแล้วกันเนาะแต่ว่าอาจจะเป็นไอ้เท่าอะไรก็ตามแต่นะเพราะว่า พี่สาวผมก็อายุเท่ามันนะฮะผมก็เรียกกูมึงเนาะประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวไปติดตามเจ้าเท่ากันต่อหลังจากทำสีเสร็จแล้วก็ใส่ของแต่งเนาะ